ใช้กระบองและก็ลูกตุ้มนะครับเป็นอาวุธหลักในการโจมตีด้วยเวทมนต์ที่สนับสนุนได้ทั้งตนเองและเพื่อนร่วมทีมนะครับบวกกับความแข็งแกร่ง ในพลังป้องกันมากกว่าอาชีพอื่นนะครับใช้เวทในการสนับสนุนเพื่อนร่วมทีมได้อีกด้วยนะครับอีกทั้งยังโจมตีระยะไกลด้วยเวทสายฟ้าที่รุนแรงสายฟ้าฟาดนะครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้นะครับก็ถึงตาของอาชีพที่ทุกๆคนนะครับไม่สามารถขาดได้เลยในปาร์ตี้นะครับทุกคนคิดว่าเป็นอาชีพอะไรกันเลยไหนลองคอมเมนต์กันหน่อยดีครับผมจะให้ทุกคนทายนะครับว่าอาชีพที่ผมจะทำคลิปในวันนี้เนี่ยเป็นอาชีพอะไรแต่ทุกคนเนี่ยเห็นปกก็รู้กันอยู่แล้วนะโอเคแต่ว่า เอานะเอาสักหน่อยนะคอมเมนต์บอกกันสักหน่อยนะครับว่ามันอาชีพอะไรนะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วนะครับผมจะให้เวลา 3 2 1ถ้าเกิดใครสนใจเติมเงินเกมออนไลน์นะครับก็สามารถติดต่อไปที่เจน้ำการค้าได้เลยนะครับร้านเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายมาเป็นเวลา 5 ปีแล้วนะครับก็เติมไวปลอดภัยบริการทันใจด้วยนะครับทุกคน นั่นก็คืออาชีพ Cleric หรือว่าอาชีพพระนั่นเองนะครับทุกคนนะซึ่งประวัติคร่าวๆของอาชีพพระนะครับจะเป็นนักบุญนะครับผู้ที่มีบทบาทเป็นผู้พิพากษานะครับความผิดแทนพระเจ้าโอ้โหดูฟังแล้วยิ่งใหญ่เนาะ เกิดที่เมืองนะครับมานาริกนะครับมีความสามารถในการต่อสู้ระยะใกล้นะครับได้ดีเลยก็ว่าได้นะอีกทั้งยังสามารถโจมตีได้ในระยะไกลด้วยนะครับด้วยสายฟ้าอันศักดิ์สิทธิ์และเสาแห่งพระเจ้านะครับ ฟังชื่อแล้วมันน่าเล่นจริงๆนะทุกคนนะเป็นอาชีพเดียวในเกมนะครับที่มีความสามารถในการรักษาหรือว่าฮิลทั้งยังมีความสามารถในการใช้เวทมนต์เพื่อสนับสนุนเพื่อนร่วมทีมด้วยนะฮะแล้วก็มีพลังป้องกันที่แข็งแกร่งนะครับไม่เป็นอาชีพที่มีความสำคัญต่อทีมเป็นอย่างมากนะครับทั้งนี้นะครับอาชีพ Cleric เนี่ยในช่วงแรกๆเนี่ยจะค่อนข้างลำบากนิดนึงเนี่ย ผมฟังแล้วมันลำบากจริงนะฮะจากที่ผมเคยเล่นมานะครับเนื่องจากอาชีพนี้นะครับมีพลังโจมตีที่ทั้งกายภาพและเวทมนต์นะครับค่อนข้างต่ำนั่นเองนะ <laughs> ผมบอกเลยนะครับว่าเอาเถอะถ้าเกิดใครก้าวข้ามผ่านตรงนี้ไปได้นะครับโหดมากๆเลย แล้วก็อยากเล่นเนี่ยต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูอาวุธที่เขาใช้กันบ้างดีกว่านะครับสำหรับเจ้าอาชีพ Cleric นะครับอาวุธหลักนะครับก็จะมี Mace Flail Wind นะครับ แล้วก็อาวุธรองของเขาเนี่ยก็จะเป็น shield นะครับ shield ก็คือโล่นะครับอ่ะ mace นะครับจะเป็นอาวุธที่มีระยะการโจมตีเนี่ยที่สั้นมากๆนะครับทุกคนโจมตีได้รวดเร็วที่สุดเลยนะครับมีค่า stun rate ที่สูงมากๆแล้วก็ damage เนี่ยค่อนข้างจะแกว่งนะครับแกว่งกว่าเจ้า flail นะครับ flail เนี่ยเป็นอาวุธที่มีระยะการโจมตีที่ยาวกว่านะครับแต่โจมตีได้ช้ากว่านะทุกคนแต่มี critical rate เนี่ยที่ค่อนข้างสูงและ damage แกว่งน้อยกว่า mace นะครับ ต่อไปนะ wind เป็นอาวุธที่โจมตีระยะสั้นทุกๆการโจมตีครั้งที่4เนี่ยจะโจมตีออกเป็นสายฟ้าฟาดนี่ครับ ต่อเนื่องไปทั้งหมด 3 ครั้งนะครับ shield นะครับจะต่างจากอาชีพอื่นตรงที่ว่าไม่ได้เพิ่มพลังโจมตี แต่เพิ่มพลังป้องกันแทนนะครับทำให้อาชีพนี้นะครับมีความถึกกว่าอาชีพอื่นๆเลยก็ว่าได้นะทุกคน <laughs> ฟังแล้วผมสองจิตสองใจแล้วฮะน้องธนูของผมกับอาชีพนี้นะ <laughs> โอเคนะครับคลาส2นะครับมีด้วยกัน2คลาสนะครับก็จะมี Paladin นะครับแล้วก็ Priest นะครับ โอเคมาเดี๋ยวเรามาฟังกันสักหน่อยดีกว่านะครับว่าเจ้า2อาชีพนี้มันแตกต่างกันอย่างไร นะครับโอเคเริ่มกันที่ Paladin เนี่ย Paladin นะครับจะเป็นนักรบศักดิ์สิทธิ์นะครับชำนาญในการโจมตีทางกายภาพและโจมตีด้วยเวทมนต์ในระยะใกล้นะครับใช้กระบองและก็ลูกตุ้มนะครับก็คือ mage กับ flail นั่นเองเป็นอาวุธหลักในการโจมตีด้วยเวทมนต์ที่สนับสนุนได้ทั้งตนเองและเพื่อนร่วมทีมนะครับบวกกับความแข็งแกร่ง ในพลังป้องกันมากกว่าอาชีพอื่นนะครับทำให้ Paladin นะครับเป็นตัวชนนะครับรับความเสียหายให้กับเพื่อนร่วมทีมได้เป็นอย่างดีเลยก็ว่าได้นะโอ้โห ฟังแล้วเอาอะ แต่อย่าเพิ่งตัดสินใจในตอนนี้เราต้องไปฟังให้ครบก่อนนะครับ skill ของ Paladin นะครับจะแบ่งออกเป็น2สายนะครับก็คือสายโจมตีแล้วก็สายป้องกันนะครับทุกคนก็ลองไปเลือกเล่นกันเอาตามใจชอบนะครับชอบสายไหนไปสายนั้นนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็น Priest นั่นใครที่ชอบฮิวเพื่อนเนี่ยผมแนะนำว่าอาชีพนี้เด็ดนะฮะนักบวชขั้นสูงนะครับผู้ใช้เวทมนต์ไม้เท้าผู้ใช้ไม้เท้าเวทมนต์นะครับวินนั่นเองเป็นอาวุธที่มีความชำนาญในการเยียวยารักษานะครับใช้เวทในการสนับสนุนเพื่อนร่วมทีมได้อีกด้วยนะครับอีกทั้งยังโจมตีระยะไกลด้วยเวทสายฟ้าที่รุนแรงสายฟ้าฟาดมีเอกลักษณ์นะครับในการปักเสาศักดิ์สิทธิ์นะเป็นไงเสาสายฟ้าเนี่ย แล้วก็โจมตีด้วยสายฟ้านะครับเยียวยารักษาลดความสามารถของศัตรูนะครับ ใช่เลย โดนใจฉันเลย ผมบอกเลยว่าอาชีพนี้นะเด็ดจริงๆนะครับ skill ของอาชีพ Priest นะครับจะแบ่งออกเป็น2สายนะครับก็คือสายโจมตีนะครับและก็สายสนับสนุนนั่นเอง ผมว่าอาชีพนี้หลายๆคนสาวๆหลายๆคนเนี่ยชอบเลยอ่ะเพราะว่าหนึ่งเลยนะครับได้สนับสนุนทีมนะครับแต่สาวๆหลายๆท่านก็อาจจะชอบ Paladin เนี่ยเพราะว่า หัวใจนักบูนะครับ <laughs> โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า Cleric นะครับใครมีคำถามสงสัยหรือว่าอยากจะแนะนำเนี่ยคอมเมนต์ได้เลยนะครับแต่ผมบอกไว้เลยว่า2สายนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็น Paladin หรือว่าจะเป็นสาย Priest นะครับก็เป็นตัวที่ทุกๆคนเนี่ยครับต้องการนะครับอ้าแขนรับเลยก็ว่าได้นะโอบกอดเลย <laughs> ผมบอกเลยว่าดีจริงนะสองสายนี้คือเล่นนะไม่ต้องกลัวไม่มีตี้นะครับหรือไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีใครเอาลงเนสลงดันนะครับเป็นอาชีพที่ยอดฮิตจริงๆเลยนะครับสำหรับสายนี้โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะหวังว่าทุกคนนะครับจะได้รับประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคลิปนี้นะ ใครที่ มีข้อเสนอแนะหรือว่ามีอะไรอยากจะแนะนำหรือพูดคุยอะไรเนี่ยคอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะฮะก่อนจะจากกันในวันนี้เนี่ยฝากหน่อยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับของ Dragon Nest หรือว่าเกมอื่นๆที่ผมจะทำมานะครับโอเค เมื่อกดแล้วนะก็จากกันได้นะครับทุกคนขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะครับสำหรับการรับชมคลิปนี้จนจบนะยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคลิปต่อไปเนี่ยก็คงไม่ต้องทายแล้วนะว่ามันจะเป็นอาชีพอะไรเพราะมันเหลืออยู่แค่อาชีพเดียวนะครับทุกคนก็รอติดตามกันแล้วกันนะครับโอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆครับเจอกัน